สวัสดีครับ วันนี้ มีโอกาสได้รีวิว Mitsubishi Triton นะครับ วันนี้ก็ แนะนำชิ้นส่วน ห้องเครื่องนะครับอ่าเดี๋ยวพามาชมนะครับ รายละเอียดยังไงนะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton ปี ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นตัวพัดนะครับ ตัวนี้ใส่ กระจังของไททันตัวแคปนะครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้มา ทำรีวิวที่สะพานซองกาลอดนะครับ สะพานสูงนะครับอ่านี่ครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ในส่วนของกระจังนะครับ เป็นตัวแคปนะครับ แล้วก็แต่งเติมเสริมหล่อนะครับด้วย สี liner นะครับ แล้วก็ เคฟล่าตัดแดงนะครับดูรายละเอียดนะครับ เคฟล่านะครับ ตัดแดงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ปากแต่นะครับ เป็น เคฟล่านะครับ ไอตัวนี้ แผงปิดหม้อน้ำนะครับ บาย CK การช่างนะครับ นี่ครับ อันนี้กรองแอร์นะครับ แต่ตัวนี้ตัวกรองนะครับหม้อกรองนะครับ ตัวนี้ ถังน้ำมันเบรกนะครับ น้ำยาหม้อน้ำฝาปิดต่างๆนะครับอ่าเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ ตัวนี้ตัววัดระดับความสูงนะครับ ทำเป็นสีธงชาตินะครับ บาย CK การช่างนะครับ อ่าตัวนี้ฝาเครื่องนะครับ ตัวนี้ รถปีศูนย์เก้านะครับ ห้องเครื่องตัวนี้ทำมา เกือบจะสิบปีแล้วนะครับ ถามว่าทนความร้อนไหมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น limited นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ limited นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จาก ไต ตั้มออโต้เซอร์วิสนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่แขก วี ไอ พี จริงนี่ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ฝาเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวพิเศษนะครับ limited นะครับตัวนี้เป็นใบพัด ของ ฝาหน้านะครับทำ เคฟล่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาครอบแบตนะครับ เสานะครับ ฝาปิดแบตนะครับกล่องฟิวนะครับอ่ารายละเอียดตรงนู้นนะครับอ่ามีหมดนะครับ เก็บทุกซอกทุกมุมนะครับ CK การช่างลงของให้หมดนะครับ ดูตัวนู้นด้วยนะครับ โน่นๆนะครับ เก็บหมดนะครับ CK การช่างมีของนะครับ ของติดตั้งกล่องฟงกล่องฟิวนะครับอ่าตัวนี้ เน้นเป็นในส่วนของคอนเซปต์เป็นสี ธงชาตินะครับ แดงขาวน้ำเงินขาวแดงนะครับอ่าตัวนี้เป็น เคฟล่านะครับ เดี๋ยวพาชม มุมกว้างๆนะครับ ตัวนี้เป็นเคปล่านะครับตัดดำนะครับตัวนี้เป็นเคปล่า แดงขาวน้ำเงินขาวแดงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เคปล่าคนละสีนะครับ อ้าวตัวนี้ก็จะเป็น อีกแบบนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งส่วนนี้นะครับ สองส่วนสามส่วนนี่เคปล่าคนละแบบนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ถ่ายทำก็สดๆไม่ต้องตัดต้องต่อนะครับ อ่าทีนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับแดงขาวน้ำเงินขาวแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับเคปล่าลายไม้นะครับ CK การช่าง มีให้เลือกมากกว่าสิบสองสีนะครับคุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ ตัวนี้กำลังทำอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ กำลังสั่งของมาทำเคปล่าเพิ่มนะครับ แต่งเติมห้องเครื่อง by CK การช่างอยุธยานะครับ อ่าตรงนี้เป็นในส่วนของ ชุดรางน้ำฝนก้านปัดน้ำฝนนะครับอ่าเนี่ยนะครับอ่าดูมุมนี้นะครับ ตัวนี้ทำเป็นขีบ ขีบแดงนะครับตัดนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับอ่าเดี๋ยวก่อนจบคลิปจะพาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ทุกชิ้นส่วนนะครับทำได้หมดนะครับตัวนี้เป็น ในส่วนของ ที่เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ดูรายละเอียดฝั่งนี้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ CK การช่าง อยุธยานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมชุดรางน้ำฝนนะครับ ก่อนจบทริปนะครับ อ่านี่นะครับปิดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกปัญหาคาเดียวจบนะครับสีหมองถลอกลอกซีดนะครับ CK การช่างเอาอยู่นะครับ สีไหนลายไหนนะครับเคปล่าลายไม้มีให้เลือกมากกว่าสิบสองสีนะครับ แผงจิ้งหรีดนะครับครับปัดน้ำฝนรางน้ำฝน by CK การช่างอยุธยานะครับอ่าเดี๋ยวพาชมฝั่งนี้นะครับ บางคนไม่เห็นภาพนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ก็ เป็นแนวทางการตกการแต่งนะครับ CK การช่าง เคปล่าลายไม้นะครับมีให้เลือกมากกว่าสิบสองสีนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ถ่ายทำที่สะพานซองกาลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ